อาจจะผ่านไปได้สักพักแล้วสำหรับฝั่งคอนโซล แต่ก็ยังไม่สายเกินไปสำหรับฝั่ง พี ซี กับช่วงแจกฟรี หนึ่ง ตัว หุ่นสี่ดาวในบรรดาทั้งหมด ห้า ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามกำหนดการแล้วตู้แจกหุ่นสี่ดาวฟรีดังกล่าวกับช่วงรีไซเคิลเนี่ย ถ้ายึดตามฝั่งคอนโซลแล้วมันจะต้องมาในช่วง patch New เอช ดับเบิลยู เอส เข้า แต่ไม่รู้ทีมงาน พี ซี ไปโดนตัวไหนมา เลยรีบรัดเอาตู้เปิดหุ่นฟรีสี่ดาวมาก่อนทำให้เราต้องเคลื่อนไหวก่อนที่จะถึงตามกำหนด แม้ว่าฝั่งคอนโซลอาจจะผ่านไปนานแล้ว แต่ฝั่ง พี ซี ถึงแม้ตู้แจกหุ่นสี่ดาวฟรีกำลังมาในอาทิตย์นี้แล้วก็น่าจะอยู่เพียงแค่อาทิตย์เดียว แต่โชคยังดีที่ยังไม่เข็นหุ่นสี่ดาวทั้ง ห้า ตัวเข้ามาในร้านรีไซเคิลด้วย ก็เลยทำให้ยังพอมีเวลาเตรียมตัวอยู่บ้าง ซึ่งบางคนก็น่าจะเปิดไปได้หุ่นที่ถูกใจ หรืออาจจะผิดหวังไปบ้าง เนื่องจากมีคนขอมาตั้งแต่ฝั่งคอนโซลว่าอยากจะให้แนะนำเกี่ยวกับหุ่นสี่ดาวทั้งหมด ห้า ตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่าหุ่นสี่ดาวทั้งหมดที่มีอยู่ในตู้เป็นหุ่นที่ส่วนใหญ่สามารถใช้งานจริงได้ ยกเว้นเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น แล้วแต่ละตัวจะมีอะไรแนะนำบ้างก็ลองไปดูกันพร้อมกันเลยครับ แล้วก็ในคลิปนี้จะไม่ได้พูดถึงเรื่อง part หรือว่า skill อะไรเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าทั้งหมด ห้า ตัวนี้เคยรีวิวไปหมดแล้ว ถ้าอยากดูเต็มๆก็สามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆก่อนได้ โดยผมจะทั้งแนะนำแล้วก็จัดอันดับไปในตัวด้วยเลยว่าแต่ละตัวแนะนำมากน้อยขนาดไหน ตัวแรกก็เริ่มจากมูน gundam ก่อนเลย คิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เป็นมิตรกับคนที่อยากได้หุ่นดีๆสักตัวหนึ่งมากที่สุดแล้ว เพราะด้วยความที่ตัวหุ่นนั้นมีทั้งอาวุธที่สามารถทำ stun ได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นทั้งปืน beam ลูกซอง ระเบิด หรือว่ามีดพับ และที่ขาดไปไม่ได้เลยอาวุธจุดเด่นของหุ่นตัวนี้ที่สามารถทำ damage อย่างมหาศาลได้ถ้าหากโดนเต็มๆอย่าง Psycho Plate หรือแผง Psycho Frame ที่เป็นอาวุธติดตามของหุ่น ซึ่งเงื่อนไขของมันก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ปล่อยในที่ที่โล่งๆ ถ้าหากลอยไปโดนศัตรูเต็มๆ ก็จะทำ damage กับศัตรูอย่างหนัก ซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับ combo รีด damage อย่างยิง stun ฟันล้มเสร็จ แล้วก็พุ่งในระหว่างที่พุ่งก็ต้องกดล็อก Psycho Plate เพื่อปล่อยออกไปให้ทัน ซึ่งถ้าหากทำได้เต็มๆเนี่ยก็จะเป็น combo ที่สร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้มากเลยทีเดียวแน่นอนว่าตัวหุ่นสามารถถือได้ สอง อาวุธ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง beam ลูกซองของวากิว หรือจะเป็นปืน beam ขนาดยาวของซาซาบี้ แต่จริงๆก็คือของมูนถือตั้งแต่แรกนะ ความต่างก็ปืนหนึ่งเอาไว้สำหรับยิงใกล้ๆ มีทั้งแบบลูกซองเอาไว้อยู่ศัตรูที่เข้ามาหา หรือไม่ก็ชาร์จเพื่อทำ stun ปกติ เพิ่มเติมคือมีลูกระเบิดให้ด้วย ส่วนอีกปืนหนึ่งก็จะเป็นปืนที่ระยะยาวกว่าปืน beam ลูกซอง แถมยังสามารถชาร์จได้เพื่อให้เป็น beam ทะลุได้อีก และใน patch ที่ New เอช ดับเบิลยู เอส มาปืน beam ลูกซองของวากิวก็ยังได้รับ buff ที่ทำให้วงกระจายของลูกซองนั้นบีบให้อัดเล็กลงอีกด้วยทำให้ยิงทำ stun ได้ง่ายขึ้น ตอนนี้ก็เลยทำให้ตัวมูนนั้นไม่ว่าจะถือปืนไหนก็สามารถถือได้หมดเลยทั้งคู่ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดและก็การใช้งาน ยังไม่พอ Psycho Plate ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบปล่อยไปหาศัตรูหรือจะเป็นแบบกางเพื่อเป็นโล่ให้ตัวเอง ขนาดยังไม่ปรับยังได้ใช้บ่อยๆ ยิ่งได้ปรับใหม่อีกครั้งหนึ่งแค่กระพริบตาแป๊บเดียวก็กลับมาใช้ได้อีกรอบหนึ่งแล้ว เรียกได้ว่าครบเครื่องทั้งในด้านโจมตีแล้วก็ป้องกันตัวเองได้ดีเลย อย่างที่บอกว่าหัวใจหลักของมันอยู่ที่ Psycho Plate ถ้าใช้ได้ถูกต้องตามสถานการณ์หรือว่าทำตาม combo ที่บอกไป ก็จะรีด damage ของตัวหุ่นออกมาได้เยอะที่สุด แต่ถ้าหากไม่มีจังหวะไว้ปล่อย Psycho Plate หรือว่าทำ combo ได้ไม่แม่นพอตัวหุ่นก็จะ damage หายไปเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นตัวหุ่นจึงต้องหวังพึ่ง damage จากตัว Psycho Plate มากอยู่พอสมควร แต่ในบรรดา ห้า ตัวนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องความเล่นง่าย แล้วก็ความเก่งแล้วมูน gundam นี่แหละ เป็นหุ่นที่แนะนำอย่างยิ่ง ตัวต่อมาคือ Enhanced Double Zeta Gundam เป็นหุ่นที่ค่อนข้างครบเครื่องไม่ว่าจะทั้งเรื่องดาบหรือว่าปืนแม้กระทั่งยังมีร่างยาในตัว แต่ส่วนใหญ่ก็จะอดใจไม่ไหวกดชาร์จดาบเพื่อไปฟาดดาบพิฆาตมารใส่หลังศัตรูซึ่งจริงๆมันก็คือ Double Zeta ที่เพิ่มพลังดาบพิฆาตมาแล้วก็ดาบคู่เข้าไปเพื่อให้เป็นหุ่นที่สามารถเข้าฟันได้ตัดแค่เรื่องกลิ้งออกไปเพราะกว่าจะได้กลิ้งก็คือตอนใกล้ตาย และอาวุธดั้งเดิมของ Double Zeta ทุกอย่างก็ยังอยู่ครบหมด หลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านมือตัว Double Zeta ฟ้าเก่ามาแล้ว ก็น่าจะเป็นตัวเลือกรองลงมาที่ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนมาก มีอาวุธดาบมาให้เยอะแล้ว แต่ถ้าเข้าฟันไม่ได้เราก็หยิบปืนหยิบ missile หรือว่าแปลงเป็นยาเข้าไปก่อนก็ได้ ก็เอาองค์ความรู้เดิมจากตอนที่เล่น Double Zeta เก่ามาใช้นั่นแหละ ที่เหลือถ้าทางสะดวกอีกฝั่งไม่มีทางหนีแล้ว เราจะลำดาบร้อยแปดกระบวนท่ายังไงก็ได้ตามสบาย เพราะด้วยดาบที่ขนาดยาวแถมยังกว้างอีก ถ้าเชี่ยวชาญในด้านการลำอย่างมีสติก็ลำให้ศัตรูตายไปข้างหนึ่งเลย แล้วมันจะดีกว่านี้มาก ถ้ากะระยะในการชาร์จดาบพิฆาตมารฟาดใส่ศัตรูได้แม่นๆ ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่ทำอีกฝั่งหนึ่งเหวอโดยไม่รู้ตัว และสิ่งที่เป็นประโยชน์มากที่สุดของตัวนี้นั่นก็คือ ตัวหุ่นมันสามารถชาร์จดาบเพื่อแย่งคิวในห้องปั๊มได้ อันนี้พูดขำๆนะ แต่ผมคนหนึ่งอะที่แลกตัวนี้มาเพราะว่าเอามาแย่งคิวในห้องปั๊มด้วย แต่ก็นั่นแหละ แม้ว่าจะเป็นหุ่นแดงที่เข้ามาแรกๆ แต่ถ้าลำอย่างมีสติและรู้จังหวะในการเข้าดีๆ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต่อให้เป็นฟ้ากันเองก็ยังกลัวได้ คราวนี้มาพูดถึงหุ่นเหลืองกันบ้าง อย่างหุ่นนั่งขัดสมาธิแดกดอร์ตอนนี้หายห่วงได้ ใครที่ได้ไปแดกดอร์ไม่ได้อยู่จุดต่ำสุดของหุ่นเหลืองคอเจ็ดร้อยอีกต่อไปแล้ว เพราะด้วยการ buff ไม่ว่าจะทั้งกลิ้งได้ แถมปืนแต่ละอย่างก็ดีขึ้นทั้งยิงได้ต่อเนื่อง แถมยังหยุดหุ่นเกาะหนาๆได้อีกด้วย แล้วก็อย่าลืมนี่เป็นหุ่นเหลืองที่ฟันได้ เพราะมีอาวุธฟันถึงสองอย่าง อาวุธที่รีด damage หุ่นฟ้าเจ็บๆอย่างฟันแดงไม่ว่าเป็นทั้งแบบยิงหรือว่าแบบช็อต บวกกับ skill เพิ่มความแรงของอาวุธไซโคมิล ก็ถือเป็นอีกอาวุธหนึ่งที่ถ้าหุ่นฟ้าไม่ระวังตัวดีๆ ก็มีสิทธิ์เลือดหายไปโดยไม่รู้ตัวได้แต่ก็นะครับสำหรับผมถ้าให้แนะนำก็คงประมาณกลางๆสำหรับตัวนี้ เพราะถึงแม้ว่ามันจะปรับมาแล้วดีขึ้นจากตอนที่มีมานานแล้ว เมื่อลองเทียบกับหุ่นเหลืองที่ไม่ได้มีหน้าที่เฉพาะหุ่นเหลืองอีกต่อไป ไม่ว่าจะทั้งซาซาบิ เอฟ เอฟ ฟูอเมอร์ดับเบิลเซต้ากษัตริยาโรเซนโซโลและยิ่งการมาของ New เอช ดับเบิลยู เอส อีก ในขณะที่คนอื่นๆมีของป้องกันตัวที่ชัวร์กว่าแดกดอร์นอกจาก beam แบบกระจายตรงอกกับกลิ้งได้หนึ่งทีแล้ว ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งพลาดไปแล้วก็คงจะเอาตัวรอดยากอยู่ดี แต่เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแล้วแดกดอร์ในตอนนี้ก็ไม่ได้สุขภาพอย่างที่คิด ก็ถือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งถ้าหากอยากหาหุ่นเหลืองคอเจ็ดร้อยเอามาเล่นเผื่อสุ่มได้หรือว่ามีโอกาสไปแลกในตัวรีไซเคิล คราวนี้มากันที่แซ็กซี่ ไอ พี หุ่นแดงเหมือนกันครับ แต่ถ้าเทียบกับ Double Zeta แล้ว จริงอยู่ว่ามันกลิ้งได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอให้ skill ติด แต่เชื่อไหมว่าตัวนี้เนี่ยด้วยความที่มันทั้งตัวใหญ่แล้วก็พลิ้วเนี่ยมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง เพราะมันค่อนข้างควบคุมยากเวลาที่จะเข้าไป combo ยิ่งตัวหุ่นก็ไม่ใช่ตัวลำ เป็นตัวที่เน้นการทำ combo แบบรวดเร็วแล้วก็ไปต่อ หรือว่า hit and run ง่ายๆก็เปิดด้วยขวานต่อยสองทีเสร็จแล้วก็ฟาดขวานอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปต่อ ด้วยความที่เขาค่อนข้างตัวใหญ่ ก็จะเป็นเป้าสายตาให้กับผู้คนหมู่มาก เวลาเล่นตัวนี้ก็ต้องรับแรงกระแทกเวลาเข้าบวกอยู่ประมาณหนึ่ง นี่ยังดีที่มีอาวุธ funnel หลายแบบให้เลือกใช้เวลาเข้าไปหาศัตรู แต่ถ้าเราเกิดอาการถอดใจไม่เข้าไปหาศัตรูแล้วถือปืนอยู่หลังบ้านเนี่ย มันก็จะน่าเสียดายเวลาที่เล่นตัวนี้ หลักๆก็เล่นตัวนี้ทำใจให้เข้มแข็ง ดูลาดเลาดีๆ อย่างน้อยถ้ารู้ว่าเข้าไปต้องโดนรุมกระทืบ ก็ต้องหาเส้นทางในการเข้าออกให้ได้ไวๆ เพื่อที่จะได้กลับมาตั้งตัวใหม่แล้วค่อยเข้าไปคู่วงในต่อ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงแนะนำ Enhanced Double Zeta มากกว่าตัว แซก สี่ ไอ พี แต่ข่าวดีใน patch ที่โอเบรอนเข้า แซก สี่ ไอ พี ได้ทำการ buff ใหม่อีกครั้ง เพื่อทำให้หุ่นนั้นอึดถึกทนมากยิ่งขึ้น เพิ่มเติมคือใช้ของเล่นได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นใครที่ได้ไปก็อย่าเพิ่งเสียใจ อดทนรออีกสักนิด และ buff กำลังจะตามมา แต่ถ้าใครเตรียมใจที่จะเล่นตัวนี้อยู่แล้ว ก็ขอให้มีกำลังใจที่จะสู้ อย่าได้ถอย ส่วนตัวสุดท้ายโอ้โห ไม่ต้องพูดเยอะ เอาแค่ภาพไปดูก็พอ ไบแลน custom ถ้าใส่มาแค่เวลหนึ่งจะไม่ว่าสักคำ นี่ใส่มาเวลสามเพื่อให้รู้ว่าถ้าได้ตอนนี้ยังไงก็คือเกลือแน่ๆ พูดถึงเรื่องการใช้งานจริงเหรอ ในตอนนี้ห้องคอร์สเจ็ดร้อยเรามีอะไร เรามีสิงโตดำที่สามารถลำ combo เดียวหุ่นแดงตายได้ แถมยังมีบอลฟ้าไว้สกัดดาวรุ่งอีก ม้าขาวที่ได้ buff กลับมายืนหนึ่งอีกครั้ง กับลูกซองที่ถึงแม้จะยังผีเข้าผีออกอยู่ แต่ถ้าโดนเต็มๆก็มีสิทธิ์ร่วงอยู่ดีไฮนิวที่เขา buff แล้ว buff อีกทั้งบินไล่ขึ้นได้มี funnel ตอดแถมท่าแทงมันๆยังไม่พอใน พี ซี ก็มียอดชายฟรีดอมที่พร้อมจะยิง full burst สอยร่วงได้ทุกเมื่อ คีเราบอกไม่ต้องฟันก็ได้เอาแค่ beam กับ railgun ยัดไปไม่กี่นัดก็น่าจะร่วงแล้ว แต่ถ้าอยากจะลองสู้ชีวิตจริงๆ แล้วก็ตัวหุ่นเป็นตัวที่ต้องชิงความได้เปรียบจากการที่บินได้เป็นหลัก ซึ่งตัวหุ่นก็จะมาพร้อมกับท่าชาร์จที่เป็นได้ทั้งท่าเข้าแล้วก็ตัวช่วยทำให้ลอยขึ้นได้ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือหมัดที่สามารถหยุดอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่ก็ทำ damage แรงๆโดยการตบเกรียนได้ แล้วก็ยังมี beam เล็กๆที่ขนาดคนยิงเองก็ยังมองไม่เห็นว่ายิงออกไปตอนไหน ที่สามารถทำทั้ง stun แล้วก็ตอบแบบเบาๆก็ทำรำคาญได้ และแน่นอนด้วยความพลิ้วก็ต้องแลกมากับความบางเป็นพิเศษ ถามว่าไม่บินได้ไหมครับ ถ้าเล่นตัวบินได้แต่ไม่บินไปเล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่า เพราะแต่เดิมตัวนี้ก็ทำมาเพื่อสำหรับคนที่ช่ำในระดับหนึ่งพอสมควรอยู่แล้ว ไม่ค่อยเหมาะสำหรับคนที่อยากเล่นอะไรง่ายๆหรือว่ากำลังหัดเล่น ภาพ footage ที่คุณเห็นอยู่นี้คือช็อตขายฝันล้วนๆนะครับ บวกกับต้องหวังพึ่งคนในทีม งั้นบอกเลยก็ได้ว่าขนาดในห้องคอร์สหกร้อยมันเองยังอยู่ยาก คอร์สเจ็ดร้อยจะไปเหลืออะไร ให้มันอยู่ในคอร์สของมันเองก็พอแล้ว แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนขับไบแลนในยูนิคอร์นตอนสี่หรือว่า skill play คิดว่าแน่พอจะเอาไปเล่นในห้องคอร์สเจ็ดร้อยก็ลองดูก็ได้ ไม่ลองก็ไม่รู้เหมือนกันสินะ งั้นสรุปรวบย่อกันเลยดีกว่า ตามที่ผมว่ามาทั้งหมดก็ผมได้ย่อไว้ใน info ตามที่เห็นนี้ไว้แล้ว หลักๆหุ่นสี่ดาวคอร์สเจ็ดร้อยแท้ ทั้งสี่ตัวก็เรียงระดับให้เห็นแล้วว่าตัวไหนดีอะไรยังไงบ้าง ยกเว้นตัวสุดท้ายที่คุณอยากจะหาคอนเทนต์ในชีวิตจริงๆ ซึ่งไม่แน่ใจว่าคลิปที่ผมทำอยู่ณตอนนี้จะสามารถปล่อยได้ก่อนที่ตู้หุ่นสี่ดาวแจกฟรีตามที่ว่าจะไปก่อนหรือไม่ แต่ถ้าไม่ทันยังไงหุ่นพวกนี้ก็จะมีให้แลกอีกทีหนึ่งในวันที่ patch New เอช ดับเบิลยู เอส มา ถ้าใครที่มีตั๋วรีไซเคิลจำกัด หรือว่าอยากจะแลกหุ่นตัวอะไรเป็นพิเศษก็สามารถเปิดคลิปนี้ประกอบเพื่อเป็นการตัดสินใจได้นะครับ น่าเสียดายที่คลิปนี้น่าจะทันเฉพาะคนฝั่ง พี ซี เพราะฝั่งคอนโซลถือว่าผ่านไปนานพอสมควรแล้ว สุดท้ายที่จะฝากก็คือ ต่อให้สุ่มได้หุ่นสี่ดาวที่ไม่ใช่ หรือไม่ก็อาจจะไม่มีตั๋วรีไซเคิลพอที่จะแลกหุ่นทุกตัวได้ ในอาทิตย์ที่ New เอช ดับเบิลยู เอส มาก็ยังมี New กับ Sazabi ลง ดี พี Shop ถ้าหากคุณอยากจะเล่นห้องคอเจ็ดร้อยดีๆ ก็เอาหุ่นพวกนั้นมาเล่นเถอะ มีของดีๆให้ใช้กันขนาดนี้แล้ว จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ถ้ามีข้อสงสัยหรือว่าคำถามอะไรสามารถพิมพ์มาได้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเขินๆในไอจะทักมาใน Inbox แฟนเพจใน Facebook ก็ได้เหมือนกัน หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่ได้ดูนะครับ ถ้ามีเทคนิคหรือว่าคำแนะนำดีๆ ก็จะมาแนะนำให้อีก ไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าเมื่อมีโอกาสครับ สวัสดีครับ